เฮ้ยโหดโหดโหดชิบหายเลย เฮ้ย เฮ้ยคาตานะรวดเร็ว เฮ้ย สแกนนิ้ว รวมพลัง มันต้องฟาดในดาบเดียวแน่เลยทรงนี้ โอ้มี Impact Flame ด้วย <laughs> เปิดมา มุ้งมิ้งสาวน้อยน่ารักแล้วก็หมาที่คงงงว่ากูมายืนถ่ายทำไม <laughs> สวัสดีทุกคนผมน็อตนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมาได้เจอกันอย่าง Zenless Zone Zero นะครับนะคือตอนนี้ทุกคนคงจะงงแบบพี่นี่พี่ถูกดูดเข้ามายังมิติของเกม HoYoverse แล้วอย่างนั้นเหรอจะบอกว่าจริงๆก็ใช่นะครับเป็นเกมที่ผมเล่นมาสักพักหนึ่งแล้วผมเคยเล่นตอนเกมนี้เปิดตัวไปนะครับในช่วงแรกๆแล้วผมก็มีขาช่วงไปนิดหน่อยนะครับแต่ว่าพอดีมีอัปเดตใหม่เข้ามานะครับเป็นเนื้อเรื่องของเมืองข้างนอกนะครับที่ชื่อว่า Outer Ring นะครับนะแล้วก็มีตัวละครมาเพียบเลยก็เลยกลับมาเล่นนะครับได้ประมาณเจ็ดวันแล้วนะครับนะคนคงจะงงว่าพี่แล้วพี่ยืนอย่างนี้พี่จะไม่อะไรเหรอกูถ่ายก็ได้ <laughs> ยืนหาเหลี่ยมนานมากว่าจะเปิดคลิปตรงไหนดีนะครับนะให้ทุกคนประทับใจซึ่งที่กลับมาเล่นก็เพราะว่าอ่านๆดูนะครับว่าตัวเกมนะครับมีอัปเดต หนึ่งจุดสอง มาและแอดมินช่องพี่ก็ป้ายยามาว่าเนื้อหาที่เพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับเหมือนจะมีตัวละครใหม่เนื้อเรื่องใหม่พื้นที่ใหม่อะไรก็แล้วแต่นะครับตัวละครใหม่เนี่ยรู้สึกว่าจะชื่อซีซ่านะครับเป็นตัวละครหญิงถือดาบถือโล่เออใช่แล้วก็พูดถึงอัปเดต หนึ่งจุดสอง เนี่ยเหมือนมันจะมีกิจกรรมใหม่มาตัวหนึ่งที่ว่าถ้าเกิดเรา login ไปเจ็ดวันนะครับมันจะได้ Encrypt Master Tape มาสิบอันนะครับเห็นว่าน่าจะได้ถึงวันที่ห้าพฤศจิกายนมั้งเอาเป็นว่าเกิดใครเข้ามาเล่นก็อย่าลืมกดกันนะครับแค่ login เข้าเจ็ดวันเนี่ยก็น่าจะได้ครบเลยครับสิบอันสุ่มกาชากันได้แบบยับยับเลยซึ่งเอาเป็นว่าก่อนเราจะไปทำแล้วก็แล้วแต่ถ้าคุณเล่น ซี จี ซี มาคุณก็จะรู้กันดีว่าสิ่งที่เราควรทำตอนเข้าเกมก็คงจะหนีไม่พ้นการบริหารร้านวิดีโอ <laughs> สวัสดีแบงบูมหมายเลขสิบแปดวันนี้วิดีโอที่ลูกค้าต้องการต้องการแนวผจญภัยซึ่งก็จะมี Starlight Knight เป็นการ์ตูนที่บิลลี่ชอบนะครับนะผมไม่รู้เป็นการ์ตูนหรือเป็นรายการซูเปอร์เซนไตอะแต่ว่าบิลลี่ชอบมากนะครับ Starlight Knight นำเข้าต่อไปลูกค้าต้องการแนวแฟนตาซีนะครับที่จะพูดถึง ยู เอฟ โอ ที่มันลักพาตัวคนในโลกอะไรก็แล้วแต่นะครับแฟนตาซีเข้าไปแล้วก็ต้องการแนวสารคดีสารคดีก็ต้องเป็นสารคดีเกี่ยวกับ First Piece of Soil เหรอหนังชีวประวัติของตระกูลเมฟลาเวอร์ที่ก่อตั้งเอลิดูอย่างยากลำบากครบสามเรื่องที่ลูกค้าต้องการเริ่มเปิดกิจการตามนั้นไปผมรู้สึกว่าผมชอบเจ้าหมายเลขสิบแปดมากนะครับหน้าตามันกวนดีและยังไม่รวมเจ้าแบงบูที่มันอยู่ตรงหน้าประตูตรงนี้ครับแรกๆผมก็งงว่า ไอ้แบงบูหมายเลขหกเนี่ยมันขึ้นมามองได้ยังไงว่าตัวมันก็แค่เนี้ย <laughs> จนกระทั่งสงสัยเปิดเข้าไปดูอ๋อมันมีเป็นบันไดให้เกาะนะครับเป็นบันไดลิงอยู่ก็น่ารักดีนะครับนะและก็อีกเรื่องที่ควรทำสิ่งที่รายวันควรทำก็คือมาหาพี่ฮาวของเรานะครับนะได้ตั๋วขูดรายวันใช่ไหมขูดบัตรก็ต้องขูดขูดไปหนึ่งครั้งแล้วพูดถึงกิจกรรมปัจจุบันนี่เป็นอะไรบ้างนะกด เอฟ หนึ่ง ใช่ไหม อ่าแต่ก็มีหลายตัวนะครับที่ผมยังเล่นไม่ถึงผมยังอยู่ Hollow Zero อยู่เลยทุกคนแต่ก็นั่นแหละครับก็คือจะเป็นกิจกรรมที่มีอัปเดตใหม่เหลือประมาณยี่สิบวันและพอในเรื่องราวของลีดูซึ่งจะปลดล็อกถ้าเกิดเล่นผ่านบทแทรกแสนสบายลูกค้าที่ไม่คาดคิดยังเล่นไม่ถึงครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของลีดูนี้เพื่อคุณนะครับเราจะต้องมีเลเวลอินเตอร์น็อตนะครับสิบห้าขึ้นไปแล้วก็สำเร็จความลับเอเจนต์โจรกรรมใน Hollow หนึ่งซึ่งยังเล่นไม่ถึง <laughs> กำลังปั่นเนื้อเรื่องอยู่ใจเย็น และนี่ครับโอ้ยตัวละครใหม่นะครับนะรอในการเปิดเดี๋ยวผมว่าเราหาทางมาลองทดลองเล่นกันดูไหมน่าจะดีนะครับนี่คือซีซ่าคิงนะครับเลยผมรออีกแค่หนึ่งวันยี่สิบชั่วโมงนะครับนะไม่รู้คลิปลงไปมันจะเป็นตู้ของน้องเบอร์นิสหรือยังนะครับนะเอาเป็นว่าไม่เป็นไรเกิดคุณไม่ทันนะครับก็เผื่อไปกดตู้น้องเบอร์นิสได้ต่อไปก็คือน้องไพเพอร์ใช่ไหมครับเป็นน้องจริงปะวะเกมนี้ชอบมีแบบตัวละครที่ตัวหุ่นเล็กๆเหมือนเป็นน้องแต่รู้ตัวอีกทีนี่คือเป็นแบบ <laughs> รุ่นใหญ่ของตี้อ่ะ แล้วก็พี่หนุ่มอันตอนของเรานะครับนะว่าแล้วไหนๆนะครับก็มีแววว่าจะได้เปิดกาชากันผมลองเล่นมันก่อนไหมครับว่าซีซ่าเป็นยังไงผมแค่อ่านมาเฉยๆนะครับว่าสามารถจะ parry ได้แต่ก็ไม่เคยลองเล่นเลยลองปะนี่เล่นครั้งแรกนะครับถ้าผมเล่นไม่เป็นอย่าโกรธผมนะคือตอนนี้ผมยังอยู่กับตี้ trio เนื้อเรื่องปกติเลยครับก็จะมีแอนบี้มีบิลลี่นะครับแล้วก็มีนิโคปกติธรรมดาธรรมดาหากถูกศัตรูโจมตีในช่วงเริ่มต้นการใช้ skill พิเศษ Parry Counter ทำให้เกิดสถานะ Interrupt ผ่านการใช้โล่ทำการโจมตีจะทำให้เกิด Perfect Block โดยจะป้องกันความเสียหายจากการโจมตีในครั้งนี้พร้อมสะบัดโล่สวนกลับจากนั้นกดปุ่มโจมตีพิเศษอีกครั้งเพื่อใช้ skill พิเศษ Overpower Shield Bash โดยไม่จำเป็นต้องใช้พลังงาน Interrupt ระหว่างที่ศัตรูใช้ท่าโจมตีถูกศัตรูพร้อมขัดจังหวะในท่าปัจจุบันก็คือสวน parry ใช่ไหมครับสวัสดีสวัสดีมากูไม่ตีด้วยกูลองเฮ้ยเฮ้ยนี่ไงอ่าอ่าเข้าใจแล้ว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 เฮ้ย โอเคครับคือขอแค่เรากด E ให้ถูกจังหวะนะครับในจังหวะที่ศัตรูมันใจนี่มาอ่าปกติต้องกด Space Bar แล้วจะเปลี่ยนตัวละครมา parry อันนี้คือเราสามารถต่อ combo ด้วยตัวเองได้เลยนะครับไม่ต้องสลับไปสลับมาเมื่อซีซ่าใช้ skill X Parry Counter skill ต่อเนื่องหรือ skill Ultimate จะมอบ Radiant Aegis เหรอคืออะไรอ่ะเหมือนมันจะเป็นหลอดสักอย่างเหลืองๆอยู่ตรงหัวด้วยสิและเมื่อมี Radiant Aegis Level Anti Interrupt และ เอ ที เค ของผู้ครอบครองจะเพิ่มขึ้นก็คือเหมือนตัวจะแข็งขึ้นใช่ป่ะ ตอนนี้แถบแถบหัวขึ้นยังเว้ยเว้ยเว้ยอ๋อนี่ไงแถบขึ้นแล้วเมื่อมี Radiant Aegis เหรอก็คือผมจะ damage สูงขึ้นแล้วก็จะเหมือนกับมีสถานะกันกันล้มป่ะอย่างนั้นป่ะไม่แน่ใจนะลองตีกูมาดิลองหน่อย เฮ้ยตัวแข็งเป็นหินเลยเฮ้ย โอ้โหตีกูไม่เข้า อย่างเจ๋งเมื่อมีแต้ม support เพียงพอกดตีค้างเอาไว้เพื่อใช้ skill โจมตี Dead End เหรอจะใช้แต้ม support หนึ่งแต้มโดยการขว้างโล่มือโจมตีรอบๆพร้อมดึงศัตรูขนาดเล็กเข้ามาใกล้ซีซ่ามากูลองดูกูอยากรู้ ดูดอย่างนี้เข้ามาอ่าเข้าใจละเข้าใจละเข้าใจละแล้วพอตีเราก็ ต้องจังหวะถูกต้องฮึบกูอยู่ไกลเกินกูอยู่ไกลเกิน เอ้า จัดตี้เป็นทรงนี่หรอน้องเลื่อยนี่ผมยังเล่นไม่ถึงไหนเลยนะกูแม่งยังจำชื่อน้องไม่ได้เลยใจเย็นนะ <laughs> เจอในเนื้อเรื่องรอบเดียวเองอะจริงๆผมมีตัวละครน้องแล้วนะครับนะแต่ผมเป็นคนที่ถ้าไม่ยังไม่เจอในเนื้อเรื่องผมจะยังไม่เล่นฮึบ ปึ้มปึ้มโอเค ไอ้น้องคนนี้มันชื่ออะไรวะกูจำไม่ได้กูจำไม่ได้กูขอโทษบอสมาละบอสมาละบอสมาละใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยขอลองซีซ่าขอลองซีซ่าขอลองซีซ่า ulti เป็นยังไงขอลองหน่อย เฮ้ยยังเจ๋ง ตีมาตีมาตีมาอยากอยากละอยากแล้วเฮ้ยมันดีเวลาสู้กับศัตรูเดี่ยวๆนะครับเนี่ยศัตรูแบบตัวโหดชนบอสแล้วเพื่อนผมว่าน่าจะโอเคเลย อ่ะกูเลื่อยยับเลยแล้วกันกูเลื่อยยับเลยกูไม่สนกูไม่สนกูไม่สน แม่ฉากไวเอานี่ <laughs> เท่ทุกครั้งไปจริงๆทดลองเล่นถัดไปผมไปตัวต่อไปได้เนี่ยถ้าผมไม่รู้เนื้อเรื่องไม่ต้องแปลกใจว่ากูยังเล่นไม่ถึงนะแต่ตัวละครมาก็ถือว่าดีที่ได้ลองนะครับเมื่อกด skill โจมตีพิเศษเพื่อใช้ skill Tide Spin ไพเพอร์จะหมุนตัวและใช้ Spin Slash ที่มีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆใส่ศัตรูโดยรอบโดยระหว่างช่วงเวลาที่กดค้างเลเวลการชาร์จของการโจมตีจะค่อยๆเพิ่มขึ้นหากเชื่อมต่อการโจมตีปกติสามขั้นแรกหลังจากใช้พุ่งโจมตีหรือหลบหลีกสวนกลับจะสามารถใช้การโจมตีเพื่อเพิ่มเลเวลการชาร์จออกไปได้อย่างรวดเร็วเมื่อปล่อยโจมตีพิเศษจะทุบโจมตีไปข้างหน้าเพื่อสร้างความเสียหายกายภาพมีการชาร์จและก็มีการใช้โอเคขอกูลองหน่อยดิไหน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 ขอลองหน่อยหมุนหมุนหมุนอ๋อนี่ไงมันจะเป็นเหลืองๆอยู่ตรงหัว อ่า โอเคโอเคโอเคหมุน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 เฮ้ยแรงจัดเลยเฮ้ยเฮ้ยแรงจัดเลยใจเย็นกูกด Q เลยแล้วกัน หวดแมน หวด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 เฮ้ย แรงจัด <laughs> กูไม่ได้ทำอะไรเลยกดปุ่ม E เฉยๆเฮ้ยแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่ตื่นเต้นอยู่ แป๊บหนึ่งนะ อ๋ออันนี้คือปุ่มอ่าลูซี่จะเป็นตีตัวนี้งั้นกูเข้าต่อเลยแล้วกูหมุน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  อืมเฮ้ยอย่างต่อเนื่องมา stun lock ศัตรูได้นะครับอย่างเจ๋ง แม่งฟาดไม่โดน เนี่ยผมจะเป็นคนชอบแบบกด parry มากๆนะครับนะเขาเรียกว่าเป็นสายผมเลยอ่ะ อืมแต่บางทีผมอยากต่อ combo ที่ตัวละครเดิมไงยังไม่ได้อยากเปลี่ยนหัวต่อกูหัวต่อ stun ใช่ไหมกูหัวต่ออันนี้คือแบบเวลหกสิบอะทดลองใช้ก็ว่าโหดจัดไปตัวถัดไปเลยไหมมันน่าจะมีสอนนะครับว่า skill ของอันตอนนี่มันยังไงกันแน่กูอ่านชื่อถูกไหมน่าจะใช่แหละ แม่งเท่ไม่มีใครเท่เท่าซีซ่าคิงแล้วกูบอกเลยเฮ้ยเหมือนมันไอ้นี่เหมือนเป็นหอกสายฟ้าติดแขนเลยอ่ะเฮ้ยอย่างเท่ถ้าเกิดกดโจมตีพิเศษจะสามารถใช้ skill Burst Mode หรอมีชื่อเท่จัดขณะใช้ Burst Mode นะครับจะทำให้การโจมตีสายฟ้าแรงขึ้นและมีปริมาณมากคือเราต้อง stack สายฟ้าไว้เหรอครับแล้วก็จะค่อยลดลงขณะใช้เหรอหอกสายฟ้าเหมือนเอาสว่านมาติดแขนเลยอ่ะ เฮ้ยอย่างเท่ อ๋อขณะใช้แล้วเราจะอยู่ในสถานะสายฟ้าแล้วด้วยเฮ้ย เฮ้ยอย่างเท่เลยเฮ้ยอันนี้คืออะไรต่อสู้อิสระเลยเหรอให้กูเข้าแล้วเหรองั้นเอาเลยนะงั้นเอาเลยนะเอาเลยนะเอาเลยนะอุ้ยน้องแอนดี้กูมาด้วย กูบอกเลยแอนดี้นี่ผมผมใช้ได้มากๆนะครับผมเล่นจนเป็นส่วนหนึ่งของจิตวิญญาณไปละ ulti เป็นไงวะอยากรู้ อ๋อตกลงเป็นสว่านใช่ไหมกูนึกว่าที่ตอกเสาเข็มติดแขน พี่หมีนี่ก็เล่นไม่ถึงแต่ได้ตัวละครแล้วนะแต่ยังไม่ได้เล่นพี่หมีธาตุไฟใช่ไหมใจผิด เว้ยบอสมาบอสมากูลอง ulti เลย อย่าหนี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 ไม่โดนโดนไหมโดนไหมโดนเหอะโดนเหอะใช่ซัดเลย โอเค skill พี่เขากดได้เรื่อยๆเลยเหรอยัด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  <laughs> ฉันละชอบจริงๆการหวดกับกระสอบทรายที่ไม่สู้เนี่ย ฉันละชอบจริงๆ ulti มาแล้วกูยัดอีก ยัดอีกยัดอีก ยัดอีก ธาตุไฟคือความร้อนแรงพร้อมแผดเผาทุกสิ่ง ได้อยู่แต่ว่าตัวละครที่ดีนะ ดูมีวงการโจมตีที่ไม่ได้กว้างแอนดี้มันจะตีกว่านะครับอันนี้คือเจาะเป็นตัวตัวแล้วเหมือน skill มันจะกดได้เรื่อยๆนะแล้วทำ damage สายฟ้าคือแอนดี้มันจะใช้สายฟ้าได้ตอนแบบมาในสถานะพิเศษอะเวลา parry ได้หรือว่าต้องกดค้างไว้หรือใช้ skill อะครับอันนี้คือกดใช้ skill ปุ๊บจะเปลี่ยนให้ damage ปกติกลายเป็นสายฟ้าไปเลยซึ่งการใช้งานคนละอย่างนะแจ๋วจัด <laughs> และหรือว่า และหรือว่า ต้องมีมาครอบครองไว้ซะก่อนสักนิดนึงก็ยังดีนะ และปัญหาคือตู้ซีซ่าคือจะมี rate up ของอันตอนแล้วก็ไพเพอร์ด้วยใช่ไหมครับ และนี่คืออะไรครับ ตู้อาวุธเหรอ W Engine ก็คือจะได้อาวุธก็คือจะเป็นเซตเลยสิ ได้ตัวละครซีซ่าด้วยถ้าเกิดกดได้ มีอาวุธของซีซ่าด้วยใช่ไหมเอาเป็นว่าผมมีตั๋วอยู่ สามสิบสาม อันใช่ไหมกดเลยไหมถ้าเกิดได้ซีซ่าแล้วผมค่อยมากดตู้อาวุธก็ได้ครับ น่าจะโอเค ส่วนนี้ตู้ถาวรใช่ไหม ไม่ค่อยว่ากัน <laughs> เราต้องเอาประเดี๋ยวประดาวสิสักนิดหนึ่งปรับความถี่สิบครั้งครับลองดูถือว่าไหนๆตัวละครก็มาแล้วเดี๋ยวสักพรุ่งนี้มะรืนนะครับมันก็ออกแล้วครับถือว่าเก็บไว้ก่อนก็ไม่เสียหาย โอ้โห <laughs> B ล้วนๆได้ W Engine นะครับนะแรง B ดี สีเขียวๆนี่ใช่แอนดี้ป่ะนะผมจำไม่ได้อะ เฮ้ยได้น้องไพเพอร์แล้ว
今日ものんびり行こうぜ。
ไพเพอร์วิวอ๋อน้องนามสกุลวิวเหรอขอบตาอย่างคนนอนน้อยเฮ้ยแล้วมุมกล้องอะไรกันนี่ <laughs> มุมกล้องอะไรกันเออเอาแบบนี้พอใช่ ได้อันนี้มาแจ่มแจ๋วอันนี้เหมือนจะมีย่อยคืนใช่ไหมครับแต่กูอยากได้ซีซ่าไง <laughs> เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมามา <laughs> มาให้ลุ้นเฉยๆนี่หว่ามีตัวละครให้กูหน่อยก็ได้มั้งเฮ้ยเจอกันจนได้
敗北はねえ。
นี่มัน
まだ勝ってねえだけだ。
อันตอนอีวานอฟเหรอชื่อแม่งเท่ด้วยแลกชื่อกันไหมอะแรงบีนี่มันเจ็บปวดเฮ้ย
治安官セス、大山猫のシリオンだ。
ไอตัวละครนี้นี่มันกูยังเล่นไม่ถึงอ่ะแต่เหมือนคุณคุณเคยเห็นใน
よろしくな。
teaser ว่าจะเป็นตำรวจหนุ่มใช่ไหมครับที่เหมือนจะไปมี something something กับพี่สาวเจนโดแล้ววะนะผมแม่งเล่นไม่ถึงแต่ผมก็มีดูผ่านตามาอยู่บ้างครบถ้วนพี่เขา rank A เหรอเออ A แหละ <laughs> มันจะมีได้ไงตัวละคร rank B เท่ากับได้อันตอนไพเพอร์มานะครับซีซ่าไว้เจอกันแล้วกันถ้ามีโอกาสงั้นตัวละครใหม่ก็ได้แล้วอะไรก็ได้ครบหมดแล้วตอนนี้ผมคิดว่าถึงเวลาที่ผมต้องไปต่อเนื้อเรื่องที่ตั้งใจว่าจะเล่นต่อนะครับคือ Hollow Zero โอ้เนี่ยเหรอ Hollow Zero เฮ้ยตัวละครอะไรเนี่ย มีตู้ให้กดเปล่า <laughs> คนเล่นเกมนี่เห็นตัวละครอะไรแบบดูแปลกหน้าแปลกตานี่คือฉันสามารถเล่นมันได้ไหมสวัสดีครับทหารยามสูงยาวยานพาหนะที่ไม่เกี่ยวข้องห้ามเข้าสู่เขตด้านหน้าหากคุณต้องการออกจากด่านหน้าถ้าสามารถรับผิดชอบพาคุณไปส่งได้อ๋อ ก็คือเป็นอุ้ยตัวสูงมากเลยเว้ยตอนนี้ผมขอวิ่งซนนะครับผมเพิ่งมาครั้งแรกสวัสดีครับชื่อน็อตนะครับ ไม่สิกูต้องไปทางไหนดี เข้าได้แต่ก็ชอบซนโธ่ปะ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 ไม่นอกเรื่องไม่นอกเรื่องไม่นอกเรื่องมาครับเจ๊เจ๊สามแขนเหรอสวัสดีครับชื่อเจ๊เล ไม่หันหน้าคุยกันซะด้วยคนคูคูคุยกันแบบนี้ขอแนะนำตัวหน่อยฉันชื่อเลนักวิจัยสถาบันไวท์สตาร์เรียกสั้นๆว่าเรพอดีว่าตอนนี้นะมีงานสำคัญงานหนึ่งที่อยากให้คุณทำฐานข้อมูลที่ตั้งอยู่บริเวณขอบนอกของ Hollow Zero ถูกโจมตีโดยกลุ่มอีเทเรียลในตอนนี้กำลังต้องการคนไปเก็บกู้ข้อมูลการสังเกตการณ์ในระหว่างการเดินทางคุณต้องคุ้มกันนักสำรวจของสมาคมซึ่งในขณะเดียวกันก็เป็นผู้ประเมินภารกิจของคุณในครั้งนี้ด้วยคุณสามารถใช้ terminal สื่อสารและอุปกรณ์ส่วนใหญ่ในเต็นท์ได้ตามสบายตราบใดที่บนนั้นไม่ได้ติดป้ายแจ้งเตือนว่าห้ามจับเอาไว้แน่นอนว่าต้องทำทุกอย่างอย่างเปิดเผยการดำเนินการอุปกรณ์ทั้งหมดของคุณต่างก็ถูกจับตามองจากกองกำลังทั้งหมดคุยตั้งยาว กูไปแล้วนะแต่โหมดทีวีผมชอบนะ บางทีอาจจะมีคนบ่นๆว่าโอ้โหไม่ชอบโหมดทีวีเลยแต่ส่วนตัวผมเหมือนเล่นเกม puzzle แล้วผมโตมากับเกม puzzle ผมชอบอยู่แล้วไงอันนี้เหมือนเราเหมือนจำลองว่าเราเดินใน Hollow นะครับไอโหมดทีวีเนี่ยเหมือนเดินทางมาแต่เพื่อให้เรา ไอเนี่ยครับไม่ต้องแบบ Open World จ๋าจัดขนาดนั้นนะครับแล้วก็เดินมาสู้เป็นฉากๆนะครับก็ทำภาพสวยฉากสวยได้มาเลยกูพร้อมแล้ว เยอะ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  <laughs> แม่งไงหลบไม่ทันหลบไม่ทันอ๋อเรามีตัวเดียวเรามีตัวเดียวเรายังกด parry ไม่ได้อุ้ยลืมไปก็ว่าทำไมกดไม่ติดตอนนี้ต้อง dodge เอาอย่างเดียวนะครับยัง parry ไม่ติดโอ้ถ้ากูมีซีซ่าคิงนะกูบอกเลย โอเคต้องระวังถ้ายังไม่มีตัวละครที่สองยังกด parry ไม่ติดโอเคตามนั้น ต้อง dodge เอาจังหวะนี้ เว้ย ระหว่างนี้ต้องหลบเอาอย่างเดียว บูม แม่ฉากไวเอาเนี่ยมันเท่จริงๆ
悪あるところに正義あり。降臨スターライトナイト。
บิลลี่มันเบียวสตาร์ไนท์ไลท์นะครับมา ผ่านโดยไม่เกินสองนาทีผ่านโดยไม่เกินสี่นาทีสำเร็จด่านเอาเรียบร้อยเลยกูทีนี้ มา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  เฮ้ เฮ้ เอาหมดหมดหมดกูควงยับเลยไม่เกินสองนาทีเหรอรีบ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 อยู่ไหนอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกัน ปุ๊บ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 โอเคอันบี้มาปุ่มเข้านี่สตาร์ท โอเคไปโน่นมึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ไหน เฮ้ เรียบร้อย น่าจะไม่เกินสองนะ ทำหน้าเคร่งขรึมแกว่งเครื่องมือวัด เกิดอะไรขึ้นไม่พอใจเกิดอะไรขึ้น ฝีมือไม่ใช่ปัญหา ความสามารถเรียกว่าโดดเด่น แต่เครื่องมือวัดขัดข้อง แม้ว่าการตื่นตัวของอีเทอร์ผิดปกติใน Hollow Zero มาทำให้อุปกรณ์ทำงานได้ไม่ดี แต่การอ่านค่าสูงขนาดนี้ทำให้รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ เดี๋ยวลองปรับเทียบอุปกรณ์ดู มีเทเรียลใกล้เข้ามาภารกิจยื้อเวลาต้องรบกวนคุณด้วย
それは
เฮ้ยแอนิเมชัน
いっかいだったら反応あり、にかいだったら高活性、
ทำไมมาเข้าแอนิเมชันแล้วเจ๊แกสวยขึ้นวะ
さんかいなら強烈、よんかいは一体何？ま、まさか
นี่ผมชอบ เวลาเสียงบังบูเป็นแบบเนี้ย
こ、これは
แบงบูจะเป็นน้อง proxy อ่ะแต่ว่ามามาอยู่ในร่างของบังบูนะครับ
今の音はこの声。
เวลาไปแอนิเมชันจะเหมือนดูอนิเมะดีๆเลย
あれって嘘、彼女が。
คาโนโจกาเลย บอสสินะ อยากตีบอสเร็วเร็วอยากเข้ามากขอเหอะ แม่งบินไปโน่นแล้ว สมกับเป็น Hollow Zero จริงๆ Ethereal ที่เจอไม่ธรรมดาเลย อะอะอะเฮ้ย เท่จัดใครอะใครอะเฮ้ยคาตานะด้วย เฮ้ยเท่เท่ไปแล้ว เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้ <laughs> เพิ่งเล่นถึง
一体どこだ？あんなとこに。
โอ้ยโคตรโหดเลย <laughs> อยากได้เลยอะเหมือนเคยเห็นในเวลากดเล่นมือถือนะครับเฮ้ยโหดโหดโหดชิบหายเลย เฮ้ย อุ้ยคาตานะรวดเร็ว เฮ้ย สแกนนิ้ว รวมพลัง มันต้องฟาดในดาบเดียวแน่เลยทรงนี้ โอ้มี Impact Flame ด้วย เรียบร้อย ก็ยังบินต่อได้อยู่ นึกว่าเอาอยู่ โอ้แอนิเมชันอย่างแจ๋ว หนีไปได้ครับ
いたいた、課長。
คาโจอยู่นั่นไง
芳しくは
อ๋อ มิยาบิเหรอ
なかったな。
อ่า เป็นหูนี่ด้วยหูสูงๆด้วย เหมือนหูหมาจิ้งจอกเลย
さっきの一振りは、うん、茶碗を砕く木槌と思えば、
เหมือนเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องด้วยอ่ะ
黒板を伝う白墨がごとしといったところか。
包丁でバターをズバーしたかったのに、まな板にドンしちゃったってことだね。
そうかくちゃんさ、もっとわけわかんないよそれ。
เป็นนิสัยที่ผมหมั่นไส้มาก <laughs> นิสัยแบบเนี้ย
課長曰く、ニネベに重傷を負わせられなかったとのことです。
เหมือนแบบเวลาดูอนิเมะจะมีหนุ่มขี้หลีอ่ะทรงนั้นเลยอ่ะ
ああ、対ホローロッカ、総員、迎撃準備。
วัดวัดวัด บอสป่ะให้สู้บอสไหมบอสป่ะหรือไม่ใช่หรือยังเอามังมาจากไหนเนี่ย เว้ย เว้ยเว้ยหลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน
やるじゃない。
อย่าโดน damage น็อตอย่าโดน damage อย่าโดน damage กู stack แล้วกู stack แล้ว
見てなさい。
นี่เลย
あとは私に任せて。
เว้ยเว้ยเว้ยอย่าโดน damage อย่าโดน damage อย่าโดน damage กู stack แล้ว stack แล้วหยุดกูไม่อยู่แล้วหยุดกูไม่อยู่แล้ว อย่าโดน damage น็อตอย่าโดน
オッケー。
เว้ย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 โอเค
敵個体、
เย้ย
族外侵食体、狂乱暴徒を検知、生かした手足で
แม่งบล็อกยับเลยอืมอืม
周囲の活動体を八つ裂きにすることが可能。
อืม อืมอืมอืมแม่งช่วยกูฟันด้วยหัวสุดๆมึง
うまく回避してください。指示に従おう。
อืมกูมาแล้วไม่หยุดแล้วกูไม่หยุดแล้วกูกดอะไรบ้างกูไม่รู้เรื่องเลย โอเค
ターゲット確認。
เอาให้ stun ให้ได้เอาให้ stun ให้ได้เอาให้
まとめてやるわよ。
stun ให้ได้ เอาให้ stun ให้ได้ เอา บทจะลูดก็ลูดยับเลยนี่หว่า เฮ้ย rank S ว่ะเฮ้ย ธรรมดาที่ไหน เรียบร้อยเลยกูนิโคกูแต้มมาถึงสี่ร้อยเลยหยิบมาเล่นน้อยมากแล้วคือยังไงต่อทีนี้เล่นเพลินกำลังสนุกเลยต่อไปถามเลยว่ามีแผนอะไรครับแผนอะไรครับกูแม่งติดพันสุดๆเกมนี้เล่นเนื้อเรื่องติดพันสุดๆมาตั้งแต่แวบแรกที่เจอคุณฉันก็รู้สึกได้ว่าการประเมินแค่นี้ไม่ใช่ปัญหาอะไรแต่ก็ไม่คิดเลยว่าพวกคุณไม่เพียงแต่สามารถหลบหนีจากการลอบโจมตีของนิเนวามาได้อย่างครบสามสิบสองแต่ยังช่วยเหลืองานของหน่วยปฏิบัติการพิเศษของ Hollow ได้อีกด้วยถึงแม้การประเมินจะหยุดลงไปก่อนแต่ลำพังแค่การช่วยปราบปรามนิเนวาจนสำเร็จก็เพียงพอสำหรับการพิสูจน์คุณสมบัติของคุณแล้วนิเนวามีลักษณะพิเศษของ Ethereal ที่รวมกันเป็นกลุ่มโดยเฉพาะรายตัวที่มีความเสี่ยงสูงมีเป้าหมายปราบปรามอันดับแรกของการสำรวจ Hollow Zero ในตอนนี้เอาเป็นว่ายังไงขอแสดงความยินดีด้วยนะพวกคุณผ่านการประเมินสำหรับเอกสารคุณสมบัติอย่างเป็นทางการจะถูกจัดส่งให้คุณทีหลังยินดีให้ร่วมงานตั้งตาคอยดูผลงานจับตาดูคุณอนาคตเฮ้ย เราแม่งไม่ธรรมดาแล้ว การทดสอบคุณสมบัติตรงนี้ไง น่าจะเหลืออีกเม็ดหนึ่งมั้งเนี่ย ทักทายไวส์อุ้ย มาถึงนี่เลยเหรอพี่ไวส์ยืนหล่อเท่เชียร์ไม่รู้ว่าเสียงญี่ปุ่นเรียกไวส์ว่าอะไรเห็นเรียกแต่โอนี่จัง เดี๋ยวผมควรจะเรียกโอนี่จังบ้าง สวัสดีไวส์โอนี่จัง เบลพี่มารับเธอแล้ว ในสุดก็กลับมาถึงบ้านสักที ตอนแรกนึกว่าจะไปการครั้งแรกใน Hollow Zero คงไม่อันตรายมาก นึกไม่ถึงว่าจะได้เจอกับ Ethereal ที่อันตรายสุดๆ แถมยังมีคนของหน่วยปฏิบัติการพิเศษ Hollow ด้วย จะว่าไปคนพวกนี้เรียกตัวเองว่า Sector Six ใช่ไหม แถมพี่ได้ยินผู้หญิงผมสีชมพูคนนั้นเรียกหัวหน้าของเธอว่ามิยาบิ คนรู้จักพี่เหรอหรือว่าจะหมายถึงคนนั้น เอาคนรู้จักพี่เหรอ กูไม่รู้ว่าคนไหนอ่ะ จะรู้จักได้ยังไง พี่กำลังจะบอกว่าหัวหน้าคนนั้นคงไม่ใช่โฮชิมิมิยาบิหรอกใช่ไหม Void Hunter ที่อายุน้อยที่สุดในนิวเอเลดู นี่เป็นแฟนคลับของเธอหรือไง นี่ยังจำได้ไหมว่าเราคือ Proxy เอาเป็นนี่เป็นแฟนคลับของเธอหรือไงกัน แต่นั่นคือ Void Hunter นะ ไม่ว่าจะเป็นนักสำรวจหรือ Hollow Rider ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อม ไม่ว่าจะมองจากมุมไหน Void Hunter ก็อยู่บนยอดสูงสุด คือเรายังร่วมงานกับ Hollow Rider ใช่ไหมครับ เหมือนกับ Cunning Hair ที่แค่เข้าไปเอาของแล้วออกมา แต่ไม่ได้รับปฏิบัติการโดยตรงจากหน่วยงานรัฐอะไรพวกเนี้ย ในขณะที่ Void Hunter น่าจะเป็นแบบจุดสูงสุดใช่ไหมคิดไม่ถึงเลยว่าจะได้พบกับฉากที่โฮชิมิมิยาบิไล่ล่า Ethereal แถมยังได้ร่วมมือกับพวกเขาด้วย แต่ถ้าเป็นสถานการณ์ที่ต้องร่วมมือกับคนระดับสูงแบบนั้น คงไม่ใช่ช่วงเวลาวิกฤตอะไรใช่ไหม โชคย่อมเข้าข้างผู้กล้าเสมอ ไพทอนก็เป็นถึง Proxy ในตำนานเลยนะ เออ เราก็เป็นตำนานเหมือนกัน เธอพูดถูกพอคิดแบบนั้นแล้ว Void Hunter ที่อายุน้อยที่สุดกับ Proxy ในตำนานร่วมมือกัน ก็ดูเป็นฉากที่เกิดขึ้นได้ในหนังยอดฮิต ก็ได้ก็ได้งั้นพวกเรารีบกลับบ้านกันก่อนเถอะ เอ๊ะเบลทำไม อีออสถึงหนักขึ้นใส่ไว้ในกระเป๋าหรือเปล่า พี่ขอดูหน่อย นี่คือสารละลายอีเทอร์ใช่หรือเปล่า สารละลายอีเทอร์พวกนี้พอกลับถึงบ้าน ก็ไปให้ร้านเทอร์โบอยู่ข้างๆ ให้ลุงเอนโซช่วยปรับแต่งแบงบูที่มีอยู่สักหน่อย ไปกลับบ้านกัน ร้านเทอร์โบ เฮ้ย ใครวะเนี่ยเหมือนเคยเจอ แม่งมีแบงบูกระดาษลังหัวถุงอยู่ด้วยน่ากลัวสุด สวัสดีค่ะ เหมือนเคยเจอในช่วงต้นเกมปะจำไม่ได้ เหมือนเคยเจอนะ
お、改造か？
ไคโซกะเบลมาได้เวลาพอดีเลย ลุงเอนโซตามหาฉันไม่เรื่องอะไรเหรอ แบงมือตัวข้างๆนี่คือ <laughs> สงสัยมากกว่าตัวข้างๆคืออะไรอ่ะ ใช่แล้วเป็นเรื่องของแบงบูตัวนี้แหละ เรียกว่าแบ็กบู นี่คือแบงบูเล่ร่อนฉันเก็บมาได้ก่อนหน้านี้ ที่จริงแล้ว ฉันคิดว่ามันจะไถเงินฉัน <laughs> What the พอฉันพามันกลับมาตรวจสอบที่ร้าน ก็พบว่ามันเคยถูกปรับแต่งมาก่อน แต่ยังเป็นการปรับแต่งอาวุธขั้นสูงด้วย คงเพราะแบกรับภาระไม่ไหวเลยกลายเป็นแบบนั้น คือเหมือนเป็นยุทโธปกรณ์ขั้นโหด แต่จิตใจแตกสลายต้องเอาถุงมาสวมหัวเงี้ยเหรอ เพราะความสงสารฉันเลยช่วยปรับแต่งเพื่อลดภาระทางกาย และยกระดับเสถียรภาพ หลังจากปรับแต่งเรียบร้อยก็พบว่าที่จริงมันเชื่อฟังมาก เอิดเงืดเงืดแบ็กบูเด็กดี แหม่มีแปลให้ด้วย แต่ยังไงมันก็เป็นแบงบูที่เชี่ยวชาญการต่อสู้อยู่ดี ถ้าอยู่กับฉันคงใช้ประโยชน์ไม่คุ้มค่ากำลังจะไปหาพวกเธอสองพี่น้องพอดี อยากถามพวกเธอว่ายินดีจะรับเลี้ยงมันไหม เธอก็มาซะแล้ว เอิดเอิดเอิดสวัสดีคุณลุงเอนโซ แบ็กบูเชื่อฟังคำสั่งเฮ้ยแปลแล้วน่ารักจัดเลยอ่ะเพื่อนของลุงเอนโซคนดีแบ็กบูก็เชื่อฟังเฮ้ยทำไมนิสัยดีจังอ่ะมันชอบเธอมากเลยนะบ้านเราก็อยู่ใกล้กันต่อไปถ้ามันต้องปรับแต่งอีกเธอก็พามาหาฉันได้เลยนะสะดวกด้วยเฮ้ยต่อไปก็มาอยู่กับฉันละกันยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวนะต้อนรับเลยขอบคุณมากนะเบลงั้นมาที่เทอร์โบมีอะไรต้องการให้ช่วยหรือเปล่ารถมีปัญหาหรือต้องการบำรุงรักษาแบงบูถูกสารละลายอีเทอร์นิดหน่อยต้องการปรับแต่งแบงบูที่มีอยู่ถูกสารละลายอีเทอร์นิดหน่อยมีปัญหาเข้ามาคุยรายละเอียดกันสิฉันจะรอที่ร้าน
もう昼か。
เฮ้ยนี่ไงหน้าที่ผมไม่เคยเจอนี่มันจะต้องมีไอ้แบงบู
あんたんとこのちっこいのパーツを新しいのに変えてやるよ。
แบงบูไอเนี่ยครับที่ว่ามาในตู้มาในอัปเดต หนึ่งจุดสอง อ่ะที่ผมบอกว่ามาใหม่เพิ่ม status แบงบูได้อะดิสามารถดู skill ได้อันนี้คือ skill A เหรอ closer closer เมื่อใช้ท่านี้ใช้ดาบคู่ทำการ
最近
slash ศัตรูอย่างต่อเนื่องเพื่อสร้างความเสียหายกายภาพ
新しいアイデアが次から次へ湧いてくるんだ。
เฮ้ยแบงบูดาบคู่เหรอ
リアスで試させてくれんか。
และคือผมสามารถเลือกเปลี่ยนได้เลยเหรอครับหรือว่ายังไงอ่ะหรือแบงบูก็ต้องเป็นตู้แบงบูเหมือนกันนี่ไงเลดโมคัสผมไม่แน่ใจว่าออกเสียงว่าเลดโมคัสหรือเลดมอคคัสเป็นแบงบูหัว mohawk นะครับตัวแดงๆมี mohawk เขียวๆจมูกหมูของ Son of Calydon อ๋อนี่ไงโธ่ไม่มีนี่ไงเลดมอคคัสอ๋อเลือกได้ว่าอยากได้อะไรเหรอลองดูไหมครับผมไม่เคยเปิดตู้แบงบูอ่ะผมมีสี่สิบสี่อ่ะลองดูไหม มีโอกาสได้ rank A หรือสูงกว่านั้นสิบครั้งแต่แบงบูทุกตัวเป็น S อ่ะแสดงว่ามันจะไปลงที่ของพวกอาวุธพวกอะไรพวกนี้ป่ะลองดูไหมครับไม่เคยเปิดมาก่อนเลยลองสักครั้งก็คงจะพอได้มี A อยู่หนึ่งอันครับแต่ A คงจะไม่ใช่ใช่ไหมถ้าเกิดมี S ถึงจะเป็นแบงบูใช่ป่ะ โอ้อาวุธครับ W Engine อย่าบอกนะว่า A นี่คืออาวุธ A อ่ะโอ้โหเสียวไส้นะกูบอกเลยเฮ้ยอะไรอ่ะแบงบูเปปเปอร์บูเหรอเปปเปอร์บูคืออะไรอะทำอะไรได้อะเมื่อใช้ท่านี้จะหลบเข้าไปในกล่องกระดาษและปลอมตัวโดยเมื่ออยู่ในสถานะปลอมตัวจะมีเอฟเฟกต์การยั่วยุเมื่อถูกศัตรูโจมตีในสถานะปลอมตัวหรือสิ้นสุดเวลาต่อเนื่องทำให้เกิดสภาวะระเบิดอ๋อเป็น decoy แจ๋ว พอเข้าใจละโอเค ก็ถือว่าเนื้อเรื่องนะครับมันมาในจุดที่ผมต้องไปฟาร์มเลเวลอินเตอร์น็อตแล้วครับทำ side คง side quest เลยพวกเนี้ยครับนี่ผมอัดมาพูดไปจะไม่เชื่อสามชั่วโมงนะครับเล่นแบบดูดเวลามากๆคือปกติผมจะไม่ค่อยเล่นเกมกาชานะครับเพราะว่ามันใช้เวลาในการเล่นนานและส่วนตัวผมต้องทำวิดีโอไงเกมที่ผมถือว่าเป็นเกมที่เนื้อเรื่องโอเคนะเนื้อเรื่องสนุกครับเล่าแบบมีเป็นแบบยืนพูดคุยกันเหมือนเกมเล่าเนื้อเรื่องมีเป็นแบบ comic ในวิดีโอเสียดายไม่ได้มีเป็นช่อง comic ให้เห็นนะครับในบทแรกมีเยอะมากอันนี้จะเป็นพูดคุยแล้วก็ข้ามไปที่แอนิเมชันเลยแต่ก็ถือว่าดีโหมดทีวีบางคนจะเบื่อแต่ผมว่าจริงๆผมเล่นสนุกนะแล้วก็โหมด action ก็จะเป็นโหมดที่มันก็จะนัวจ๋าๆเลยแต่ผมเป็นคนเล่นแล้วผมจะกัดฟันแน่นนะผมจะแบบไม่ค่อยอยากโดน damage อยากทำ combo สวยๆอยากได้ rank S นะครับผมเป็นพวกนั้นทำให้เวลาผมเล่นผมจะค่อนข้างใส่สุดเหมือนกันนะแต่ก็โอเคครับเป็นเกมที่สนุกนะครับนี่คือ Zenless Zone Zero นะครับนะหรือว่า ZZZ ที่คนรู้จักกันในกล้องเล่นประมาณเดียวนอกกล้องคงจะได้หวดอีกยับยับนะครับนะดูแล้วชอบกันไหมครับถ้าเกิดชอบการสนใจนะครับนะอยากโหลดมาเล่นกันก็จะมีลิงก์ข้างล่างนะครับถือว่าลองเปิดใจมาลองเล่นกันดูนะครับเกมนี้ค่อนข้างแตกต่างนะเนื้อเรื่องสนุก gameplay สนุกนะครับแล้วก็มีความหลากหลายมากๆที่สำคัญนะครับผมต้องยอมรับว่า เกมนี้มีภาษาไทย <laughs> และภาษาไทยมันแปลดีมันแปลทุกเม็ดนะครับไม่ได้แปลแค่ว่าเฉพาะบทพูดเฉพาะบทพากย์แต่ทุกอย่างในเกมที่เห็นนะครับเหมือนเล่นเกมภาษาไทยจริงๆนะครับซึ่งมันเนียนตามากๆนะครับจะมีแค่พวกชื่อตัวละครเป็นภาษาอังกฤษเลยพวกนะครับแต่จริงๆเราฟังเราก็จะพอจับได้ว่าอ๋อคุณลุงชื่อนั้นคนนี้ชื่อนี้สุดท้ายก็กลับมาตายรังมุมเดิมสินะ <laughs> โอ้พี่ฮาวกูแม่งกำลังเลียน้ำเลยมองแบบทำอะไรอยู่วะและนี่คือ Zenless Zone Zero นะครับนะถ้าเกิดใครดูแล้วชอบกันอยากเล่นเองนะครับนะลิงก์ข้างล่างนะครับดาวน์โหลดมาเล่นกันได้นะครับนะถ้าดูจบแล้วชอบกันฝากกดไลค์คนละทีไม่อยากบอกอยากคุยคอมเมนต์ด้านล่างตามสบายจะรอลงไปอ่านและเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบคุณทุกคนรับชมจนจบมากๆครับขอบคุณที่ support กันไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป เขากินน้ำสองรอบแล้วผมยังไม่ได้กินน้ำเลยเนี่ย <laughs> สวัสดีสวัสดีไว้เจอกันครับ